สวัสดีค่ะ ผักหนาม จะเดินไปป่าไผ่ แล้วเดินมาเจอผักหนาม กินได้นะคะ หนามเยอะ ประมาณนี้ก็ยังกินได้ ดูต้นนี้งามงาม น่ะ นั่นน่ะ ยอด น่ะ ยอดยาว ต้นนี้ยิ่งงาม นับวันจะสูง พอสูงแล้วเก็บไม่ได้เลย นาน เหมือนกับต้นอะไรนะที่บ้านเรา ต้นเพกา หรือต้นลิ้นฟ้าคล้ายจังเลย ดูดิมีอยู่ยอดเดียวนั่นนะคะ โอ้ย หนาม ดีใจนะเนี่ยที่เดินมาเจอ นี่เก็บได้เยอะเลย ต้องเก็บ เนี่ย อ๋อ ถ้าพอต้นหักเขาก็แตกยอดขึ้นมา ดู โอ้โห จะโน้มลงมายังไง จริงแล้วโน้มลงมาได้นั่นนะคะ ค่อยๆจับที่ต้น เก็บเลย เสียงลูน ฮู้ฮู้ ต้องระวัง ไม่ใช่ถ่วงเวลานะคะ มันหนาม แต่เนี่ยไม่แน่ใจว่าใช่ที่น้องๆเรียกว่าสะเดาหรือเปล่า ไม่แน่ใจจริงๆ อยู่ตรงนี้ เนี่ย งามๆเนี่ยค่ะ คล้ายๆ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ยังไม่เคยเก็บกิน เก็บผัก อุ้ย เก็บผักหนามนี่ต้องระวัง งั้นหนามทิ่มมือ ยอดนี้ มันใช่สะเดาหรือเปล่านะ เนี่ยค่ะ ไหนลองชิมใบสิ จะมีรสขมไหม อาจจะใช่ อาจจะใช่ค่ะ เพราะว่ามีรสขม ขมขมหวานหวาน ยอดไม่มี อันนี้ เก็บตรงนี้ โอ้ แมลงหรือเปล่า เก็บยอดนี้ นี่ก็เก็บได้นี่ นี่มันเหมือนสะเดาที่น้องๆเก็บมากมากเลยเนี่ยค่ะ หมายถึงต้นนี้นะ โอ้ยอดนี้งามมาก หักต้องหัก งามจริงๆ ฝากวางก่อนนะ ผักหนาม ฝากวางก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย วางไว้ตรงนี้ก่อน จริงแล้วอย่างนี้ก็กินได้นะเนี่ยค่ะ โอ้ย โอ้ย น้ำ <laughs> น้ำทิ่มมือตำมือ นี่ก็ผักเสี้ยน นี่ไม่เก็บ ยอดนี้ โอ้ย โอ้ย ไม่เก็บ มันทิ่มมือ ทิ่มมือ <laughs> ร้องโอ้ยเลย เดี๋ยวขอเดินมาวางตรงนี้นะคะ ไม่ได้เผื่อถุงมาไม่คิดว่าจะเจอผักหนาม โอ้ยอดงาม อันนี้ล่ะ นี่คงเก็บให้ดูไม่ได้ เนี่ยค่ะ ดูสิ โอ้โอ้โอ้ย อู้หูย ทิ่มมือ นั่นไง นั่นไง ทำท่าจะหล่น นี่ ตรงนี้ล่ะ หมดหรือยังยอด นี่มีใบบัง ดูหนามค่ะ เนี่ย ยอดนี้ ยอดหนึ่ง โอ้ย เกี่ยวเสื้อ โอ้โหย หนาม <laughs> เกี่ยวเสื้อ ได้ยินเสียงเกี่ยวเสื้อดังควาบ นี่ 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 ยอดนี้ โอ้โห เสียง เดินเอามาเก็บอีกแล้ว ใกล้ๆ นี้ก็ยอดหมดแล้ว เก็บยอดไปหมดแล้ว ผักหวานเป็นผักที่มียอดเดียว อุ้ย สะดุดตอ โอ้โห ยอดนี้ไม่ได้ ยอดนี้ คนจูงหมา ติดมาในจอหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เมื่อกี้ ฝรั่งส่วนมากเขาจะไม่ถามว่าทำอะไร น้อยคนจะถาม หมาเขาเป็นหมา เป็นหมาอัลเซเชียน ตัวเบ้อเร่อเลย ไม่ใช่อัลเซเชียน เยอรมันเชฟเฟิร์ดค่ะ <laughs> เฮ้ย เขาหันมามอง หันมามองค่ะหมาค่ะ คงได้กลิ่น ได้กลิ่นหมาจากป้าเนี่ย ไม่มีแล้ว เก็บผักหนามมันเก็บช้า หนามมันตำมือ ผักหนาม ผักหนามของเรา เอามันเป็นเงาซะนี่ เป็นเงา แต่อันนี้ก็ได้นะเนี่ย ไม่แน่ใจ มาทางนี้ค่ะ คิดว่ามันน่าจะใช่สะเดาที่น้องๆเขาบอกว่าสะเดาอะสะเดาเมืองหนาว จะโน้มลงมาเนี่ยอยากได้ยอดเนี้ย จะได้ไหม มันเป็นหนามนี่นะสิ ต้นมันอะไม่ได้หรอกค่ะ ถ้ามือนึงถือกล้องแล้วมือนึงโน้มลงมามันไม่ได้ หนามมันจะทิ่มมือ โอ้โอ้โอ้ยทิ่มมืออีกแล้ว อู้ย นี่แหละ <laughs> ลักษณะผักหนาม อุ๊ย หล่นลงพื้น นี่ข้างในเยอะแยะ หล่นลงพื้นมองไม่เห็นซะแล้ว สีเดียวกับใบไม้แห้ง ไม่กล้ามุด หนามมันจะเกี่ยวเสื้อ อุ๊ย อุ๊ย ลุยก็ลุย ต้องหาวิธีแซก ซิกแซก จะไปเก็บยอดนั้น นั่นไง สวย ข้างล่างนั้นเป็นกระเทียมป่านะคะ นั่นนะคะ เนี่ย สีเขียวๆ ดูต้นนี้สิ แล้วดูหนามสิ เนี่ยค่ะ ยอด นั่นน่ะ มีอีกไหม หมดแล้วตรงนี้ ถอนกระเทียมให้ดูว่ามีหัวหรือยัง โอ้ ถอนไม่ได้ ถอนไม่ขึ้นเลยค่ะ หมดแล้วตรงจุดนี้ พอจบคลิปแล้วก็ต้องโน้มต้นสูงๆ นี่ลงมา โห ดูต้นนี้ ดูยอดค่ะ ทำไมจะเก็บได้เนี่ย นั่นน่ะ ยอดงามมาก ขอบคุณมากๆ นะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ เนี่ยคิดว่ามันเป็นที่น้องๆ เขาเรียกสะเดาแน่ๆ เลยเนี่ยค่ะ มันเหมือนมาก ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ